ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวคูโบต้าทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู DC 70 นะติดตั้งตู้แอร์นะครับ ของช่างตามนะฮะจะพามาดูภายในกัน นะครับ นี่ติดตั้งเสร็จใหม่ๆเลย กาวยังไม่แห้งนะนี่ข้างในนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมี บานสไลด์ได้นะจะมืดหน่อยนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ สไลด์ได้ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ส่วน รั่วซึมก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับกาวซิลิโคนนะครับ เก็บ รั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวหุ้มเกียร์ก็มีนะครับมีแถมให้ นะครับ นี่ครับ เก็บ มีลูกยางเก็บลมแอร์นะครับนี่ครับตัวล็อกตัวจับนะครับประมาณนี้ นะครับล็อกได้เลย นะครับ นี่ครับประมาณนี้ แน่นเอียดครับลมแอร์ไม่มีรั่วแน่นอนครับนี่ครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สงวนราคาอยู่ที่ 19,000นะครับ 19,000ไม่รวมส่งนะครับตามระยะทางถ้าระยะทางใกล้ก็ อาจจะหยวนๆลดให้แถมให้นะครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้าอยู่ไกลนะค่าขนส่งก็บวกตามระยะทาง นะครับภายในก็ประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ ด้านนอกก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับประตู นะครับ มีชุดล็อกให้เรียบร้อยนะครับ มีขาจับประตูให้ด้วยนะครับ กันลมฟาดลมตีนะครับนี่ครับล็อกได้ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งนะครับ มา ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 0924838438 นะครับ เบอร์ช่างตามนะครับนี่ครับ ไม่สูงครับสูงกว่าตัวกรองนิดนึงครับกรองอากาศนะครับกรองแก้วนะครับสูงกว่านิดนึง นะครับ นี่ฮะ สนใจก็ ทักมาได้นะฮะ นี่ฮะ โอเคงั้นขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ